เทสลาคอย หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของบริษัท อี เอ็น บี ดับเบิลยู นะครับ เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องกำเนิดสายฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปแล้วล่ะครับเออคุณสโครุปต้าครับเออเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
ทำให้เกิดสายฟ้าที่ยาวเกือบห้าเมตรได้ครับ
โอ้โหทำยังไงฮะ
เราได้ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้ข้างนอกเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า สิบ กิโลวัตต์เข้ามาป้อนให้กับเครื่องนี้ และไฟฟ้า สิบ กิโลวัตต์นี่แหละครับที่ทำให้เกิดสายฟ้าขึ้นมา
อ๋อแล้วจะอันตรายหรือเปล่าครับถ้าผมไปอยู่ตรงนั้นจะเป็นอะไรไหม
ผมว่าอย่าดีกว่านะครับดูอยู่ตรงนี้จะปลอดภัยกว่ายิ่งเข้าไปใกล้ยิ่งอันตรายครับอาจทำให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้เลยนะครับ
งั้นเพื่อความปลอดภัยผมก็อยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับตอนนี้ผมชักอยากเห็นสายฟ้าแล้วครับเรามากดปุ่มเริ่มกันเลยดีไหมล่ะ
งั้นผมจะเริ่มเพิ่มความต่างศักย์แล้วนะครับหลังจากนั้นจะเกิดสายฟ้าขึ้น
โอเคครับ สุดยอดครับสุดยอดมากๆเยี่ยมที่สุดเลยครับแล้วก็มาถึงคำถามของเรานะครับคุณสังเกตเห็นอะไรที่สายฟ้าแลบหรือเปล่าครับไม่เหรอครับ งั้นเดี๋ยวจะทำให้ชมอีกครั้งนะครับคุณต้องดูที่รูปร่างของสายฟ้าแลบให้ดีๆนะครับสายฟ้าแลบเนี่ยมันหงิกๆงอๆดีนะครับไม่ตรงเอาซะเลยแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรล่ะครับสายฟ้าแลบมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าที่คุณคิดอีกนะครับบางทีฟ้าแลบอาจจะเกิดจากการปล่อยกระแสไฟฟ้าบางส่วนหรือว่า partial discharge ซึ่งการปล่อยกระแสไฟฟ้าบางส่วนออกมาติดต่อกันเป็นวงๆเลยทำให้สายฟ้าแลบหงิกหงิกงองอหรือว่าบางทีอาจจะเกิดจากกลุ่มของฝุ่นที่ไปขวางทางระหว่างที่เกิดสายฟ้าจนทำให้สายฟ้าแลบออกนอกเส้นทางหรือว่าบางทีแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสนามแม่เหล็กของโลกในแต่ละจุดไม่เท่ากันครับจนทำให้เกิดแรงดันหรือว่าผลักสายฟ้าต่างกันคุณเรชมันครับ
งั้นเข้าคำถามนะคะ อะไรทำให้สายฟ้าแลบหงิกงอ ข้อหนึ่งเกิดจากการปล่อยกระแสไฟฟ้าเป็นช่วงๆ ข้อสองเกิดจากกลุ่มฝุ่นละอองในอากาศ หรือข้อสามทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดจากสนามแม่เหล็กของโลก เอสเตอร์ คุณเคยคิดบ้างไหมคะว่าทำไมสายฟ้าแลบถึงหงิกงองอ
อืมไม่ค่ะ
งั้นคุณต้องคิดแล้วล่ะค่ะ
ถ้าจะให้ตอบจริงๆคงต้องบอกว่าไม่
<laughs>
ฉันเดาว่าเกิดจากสนามแม่เหล็กของโลกที่ไม่เท่ากันที่ทำให้สายฟ้าแลบ แล้วก็ไม่รู้จะแลบไปที่ตรงไหนดีมากกว่านะคะ
อือฮึสนามแม่เหล็กน่าจะทำให้เป็นแบบนั้น
ค่ะเพราะว่าความไม่เท่ากันของมันนั่นแหละ
อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะงั้นตอบข้อสามสนามแม่เหล็กของโลกสเตฟาน คุณคิดว่ายังไงดีคะ
อืมผม อืม ผมเกือบจะตอบข้อสามแล้วนะแต่ก็อาจจะน่าเบื่อไปนิดถ้าจะตอบเหมือนกันเพราะเรามาแข่งขันกันนะครับงั้นเข้าประเด็นเลยนะครับสายฟ้านี่เหมือนกับผู้ชายนะครับ เขาไม่รู้ว่าต้องการอะไรเลยโมโหบ่อยๆอย่างกับผู้ชายวัยทองซึ่งมันทำให้ผมอยากตอบว่าน่าจะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าหลายๆช่วงแหละ
ก็อาจจะใช่นะคะ
ฉันว่า ในที่นี้คงไม่มีใครรู้เรื่องนี้อย่างละเอียดแต่คุณบนลิ่งคงจะรู้ว่าอะไรทำให้สายฟ้าหงิกๆงอๆขอคำตอบด้วยนะคะ
ได้เลยครับคุณอริชมันคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งครับ
อ้าว
การเกิดสายฟ้าไม่ได้เกิดจากการปลดปล่อยกระแสไฟฟ้าเพียงครั้งเดียวแต่ว่ามีกระบวนการอยู่หลายขั้นตอนครับแบบแรกที่เราเห็นกันก็คือสายฟ้าแลบเป็นชั้นๆสั้นๆเพียงไม่กี่เซนติเมตรเองครับแต่มันจะพยายามหาประจุตรงข้ามต่อไปเรื่อยๆแล้วการปล่อยกระแสไฟฟ้าจะหยุดลงที่ระยะเวลาห้าสิบไมโครวินาทีในธรรมชาติก็ราวๆห้าสิบเมตรสำหรับสายฟ้าจากเครื่องเทสลาคอยของเราก็ยาวเพียงไม่กี่เซนติเมตรเองครับแต่อิเล็กตรอนก็จะรวมตัวกันขึ้นมาอีกครั้งทำให้การปลดปล่อยกระแสไฟฟ้าเริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะสาเหตุนี้แหละครับเลยทำให้สายฟ้าหงิกงอเป็นชั้นๆอย่างที่เราเห็นกันผมว่าทรงผมคุณสเตฟานดูแปลกมากนะครับคุณอริชมัน
นั่นสิคะ